ออสเตรเลียครับเตรียมออกคำสั่งห้ามนำเข้าหินปลอมครับในช่วงปีหน้านะครับหลังจากที่พบความเสี่ยงนะครับว่าหินเหล่านี้ เชื่อมโยงกับอาการป่วยโรคปอดรุนแรงครับที่ทำให้มนุษย์เนี่ยเสียชีวิตได้เลยครับ สวัสดีครับ World Snapshot กับผมบิ๊กพอดนัยนิธิธนาพรกุลครับคุณผู้ชมครับรัฐบาลออสเตรเลียนะครับมีการจะใช้มาตรการ ห้ามนำเข้าหินปลอมนะครับหินปลอมเหล่านี้เราจะเห็น คนเนี่ยจะซื้อมาแต่งสวนนะครับหรือว่าแต่งตู้ปลาแทนหินจริงๆครับเพราะว่ามันมีสีสันที่สวยงามสามารถเลือกได้ประดับได้ตามที่ต้องการนะครับโดยมาตรการนี้จะบังคับใช้ในวันที่ 1 มกราคมปี 2568 ครับ ซึ่งเกิดขึ้นนะครับหลังจากมีผลศึกษาว่าหินปลอมเหล่านี้นะครับ มีความเสี่ยงนะครับที่จะทำให้เกิดโรคชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าซิลิโคซิสนะครับหรือว่าโรคปอดจากฝุ่นหินนั่นเองซึ่งมาจากกระบวนการตัดแผ่นหินเทียมเหล่านี้นะครับแล้วก็กลุ่มคนที่เสี่ยงมากที่สุดก็คือกลุ่มที่เป็นช่างทำหินปลอมเหล่านี้นะครับโดยโรคซิลิโคซิสนะครับเป็นโรคปอดเรื้อรังครับที่อันตรายถึงชีวิตแล้วก็เกิดจากการสูดดมผลึกซิลิก้าเข้าไปเป็นปริมาณมากหรือจำนวนมากๆนั่นเองเขาบอกว่าในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับออสเตรเลียเนี่ยก็เป็นชาติแรกของโลกนะครับที่มีการออกคำสั่งห้ามใช้จัดซื้อหรือว่าผลิตผลิตภัณฑ์หินเทียมในประเทศที่เป็นเรียกว่าแห่งแรกของโลกนะครับซึ่งรัฐบาลเชื่อว่าคำสั่งดังกล่าวนี้นะครับจะช่วยปกป้องคนงานครับโดยเฉพาะกลุ่มคนทำหินนี่แหละครับให้ปลอดภัยยิ่งขึ้นปลอดภัยจากโรคปอดนะครับซึ่งหลักฐานชี้ว่าการสูดผลึกซิลิก้าเหล่านี้เข้าไปเนี่ยนำไปสู่การป่วยโรคปอดรุนแรงอันนี้นะครับแล้วก็โรคปอดอื่นๆด้วยเช่นกันซึ่งมาตรการนี้นะครับเขาบอกว่าอาจจะเป็นที่ต้องใช้งบประมาณสูงเลยทีเดียวเพราะพอสั่งห้ามนำเข้าหรือจัดจำหน่ายปุ๊บเนี่ยแน่นอนจะตามมาด้วย ผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าลักลอบนำเข้าเข้ามาครับซึ่งรัฐบาลออสเตรเลียบอกว่าอาจจะต้องใช้งบประมาณสูงถึง724ล้านบาทสำหรับกองกำลังปกป้องชายแดนออสเตรเลียเพื่อที่จะสกัดกั้นไม่ให้มีการนำเข้าหินเหล่านี้แบบผิดกฎหมายเข้ามาในประเทศครับ